เป็นที่นั่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
นี่คือเป็นเซลล์ขายที่นอนกันเหรอคะ ไม่แต่งหน้ากันแล้วใช่ไหมคะ
เป็นพนักพิงป่ะคะ
นี่ เราเจอช่างแต่งหน้า ชื่อดัง
ชื่อเอ
<laughs> ไม่ได้ชื่อดัง
ไม่ได้ชื่อดัง
ชื่อเอ
ใช่
พี่เอวันนี้มีอะไรมาให้ทานบ้างคะ
เอก็ดีใจมากได้เจอเฟียส
ดีใจเหมือนกันนะ
ตัวจริงขายาวเหมือนในแอป เอ้ยไม่ใช่เหมือนใน story เลย
อย่ามาแกล้งฉันนะฉันสูง
ไม่แกงสูงมาก
สูงค่ะ 180ค่ะ
ใช่
ตัวจริงก็สวยเหมือนในรูปประจ๊ะ
180 จ้า
สายฟ้านะคะ นี่พายุค่ะ
แต่ก็จะใช้เบอร์2
สายฟ้ากับพายุแต่งหน้ากันอยู่
เก็บกรอบ
จะเสร็จยัง ฮะ
อะไรของคุณลิ
จะเสร็จยัง ฮะ
อะไรของคุณลิ ง่วงยังคะแม่
เริ่มแล้วค่ะ
สง
เริ่มแล้ว
สารลูกสาวไหมคะแม่
สงสารมากแต่สงสารตัวเอง
เที่ยงคืนแล้วครับ
เสร็จแล้วขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน28
กี่โมงคะ
นาที
แม่เธอบอกว่าสงสารเธอจะสงสารตัวเองมากกว่า แม่เธอบอก
แล้วแม่ไปไหนแล้วอ่ะ
ส่วนแม่ดิฉันนะคะ ตบมือปุ๊บไปแล้วรถสตาร์ทแล้ว
ไม่
รถสตาร์ทแล้วนี้เลย
ตลกตรงตบมือของน้องคนอื่นอะที่เป็นเอ็กซ่าแต่ตัวเองวิ่ง
วิ่ง
บอกไม่ใช่เราค่ะไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
คุณป้องวันนี้ไม่ได้อยากกลับบ้านเลยคุณป้องวันนี้ผิดคิวนิดหน่อยตบมือคิวคนอื่นเด้งได้มาอย่างนี้เลยวะนะ ก็กันแล้วนะ
ไม่ ไม่เขาหลับใน
แกงแม่แม่แกงแม่เนี่ย
ชอบ